สวัสดีครับ ผมไอ้ผลัตรถผุนะครับ วันนี้จะมารีวิว รถเก๋ง NISSAN SUNNY สีบรอนซ์ คันนี้กันนะครับ ทะเบียนก4กท9783กทมนะครับ รถคันนี้สภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับ คลาสสิกเอกลักษณ์ NISSAN SUNNY เลยนะครับ ล้อกระทะเดิมๆขอบ13นะครับ สภาพสี สวยนะครับ คันนี้ผมตีสภาพสีให้ 90% เลยนะครับ เดิมๆบางๆนะครับ สีสวยรอบคันนะครับ ตัวถังผุน้อยนะครับคันนี้ สภาพ โดยรวมถือว่าโอเคมากครับผม ก็ล้อกระทะขอบ13นะครับ ภาพเบาะนะครับ ภายใน เบาะหลังนะครับ ประตูปิดนิ่มทุกบานนะครับ เบาะข้างหน้าก็มีขาดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็น รถซื้อขายตามสภาพนะครับ ไม่ใช่รถที่ปั้นมา สำหรับขายนะครับ ผมซื้อมายังไงผมก็มาทำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ลงขายต่อเลยนะครับ ก็ผู้จะไปใช้งานก็ เก็บงานเอาหน่อยนะครับ ทะเบียนขาดปี ทะเบียนขาดสิงหา62นะครับ ทะเบียนขาด2 ปีกว่านะครับ ครับ ภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีเบาะที่ขาด ประตูปิดนิ่มๆทุกบานนะครับ ภายในก็ถือว่าโอเคครับ ก็ไฟท้ายข้างขวาแตกนะครับ ก็มีผุซุ้มโช้คฝั่งซ้ายนะครับ ที่ประจำของเขาอยู่แล้วล่ะครับ พาไปชมเครื่องยนต์ครับ คันนี้เป็นเครื่อง E13 คาบูนะครับ เป็นโช้ค มือนะครับ ก็ ขาหน้าเดิมๆเลยนะครับ รถจอดมา2 ปีกว่านะครับ ก็มาทำใช้งาน ถ้าถามว่าขับกลับได้ไหมก็เดี๋ยวดูสภาพเครื่องแล้วกันครับผมส่วนขับกลับได้ไหมขับกลับถึงไหมผมว่ามันแล้วแต่บุคคลนะครับ คันนี้เป็นจานจ่าย CDI นะครับ เกียร์ธรรมดา5เกียร์ เครื่อง 1,300 นะครับ ก็ระบบ พัดลมหม้อน้ำนะครับยังทำงานตามอุณหภูมิตามรอบเหมือนเดิมนะครับ เปิดแอร์พัดลมติด2ตัว ครับรถคันนี้แอร์เย็นนะครับ ปั๊ม AC เดิมๆนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผม การเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ธรรมดานะครับยังไม่มีวัดรอบ เป็นโช้คมือนะครับอากาศเย็นก็โช้คมือเอานะครับ โช้คมือก็สัญลักษณ์โช้คก็ยัง ติดอยู่นะครับ มานี้ แอร์เย็นนะครับคันนี้วิทยุเดิมใช้ไม่ได้นะครับ ลองสตาร์ทกันครับผม ก็โช้คหน่อยแล้วกันครับ ติดแล้วนะครับ เท่าที่ผมดูเบื้องต้นคันนี้เหมือนเกน้ำมันมันจะเพี้ยนนะครับ ก็ตามสภาพนะครับเก็บงานเอาเอง ครับ น้ำหม้อน้ำครับ น้ำนิ่งๆนะครับ ครับ คือรถมันจอดมานานนะครับ ถ้าถามผมว่าขับกลับได้ไหมผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่าก็ดูสภาพนะครับติด เครื่องเดินเบานิ่งระบบเบรกอยู่น้ำหม้อน้ำนิ่งขนาดนี้ก็ผมก็ว่าถึงไหนถึงกันนะครับอยู่ที่คนขับนะครับแต่ละคน แต่ผมไม่รับประกันนะครับดูรถให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อเอานะครับ ไม่ดีเอาไปครับ ก็เดินเบานิ่งนะครับ ห้องเครื่องยังเดิมๆอยู่เลยครับผมมีกระปุกฉีดน้ำฝนนี่ที่เปลี่ยนที่ไม่ใช่เดิมๆถ้าเดิมๆจะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปลองขับกันครับผม ก็เปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์รอบเครื่องก็จะเร่งขึ้นนิดนึงนะครับระบบชดเชยรอบแอร์ยังใช้ได้ปกตินะครับ ผม ก็แอร์เย็นนะครับคันนี้ เย็นใช้ได้เลยล่ะ ไปลองขับกันครับผม อัตราเร่งดีเลยครับคันนี้ ติดเท้านะครับไม่มีสะดุดไม่มีวอดนะครับ เกียร์ธรรมดา5เกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ได้ครบเกียร์5ไม่หลุดนะครับ รถมันจอดมานานนะครับตัวนี้พัดลม หม้อน้ำเหมือนจะทำงานช้านิดนึงนะครับเกจความร้อนขึ้นสูงหน่อยกว่าพัดลมจะทำงาน ก็ไปลองล้างหม้อน้ำดูลองเปลี่ยนเซ็นเซอร์ดูนะครับ เดี๋ยวลองไปขับถนนใหญ่นะครับระบบเบรกใช้ได้เลยครับแต่ว่าถ้ากดแรงๆนี่เบรกล้อหลังซ้ายจะจับก่อนนะครับทำให้ล้อลาก อันตรายครับผมไปลองเก็บงานเอานะครับ ผมพาไปลองครับ สัก100 120ไม่อยากขับเร็วมากนะครับอันตรายเพราะว่ารถจอดมานานแล้วผมก็เพิ่งมาทำ อัตราเร่งดีเลยครับ เร่งแซงอะไรพอได้เลยครับผม สำหรับเครื่อง 1,300 คาบูคันนี้ครับ ผมการันตีนะครับ140ผมลองมาแล้วถึงแน่นอนครับ140อัตราเร่งดีใช้ได้ครับคันนี้ ผมการันตี140ได้เลย แต่ว่าผมลองครั้งนี้อาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะมันเก่าแล้วนะครับ130 140นะครับยังเกียร์4อยู่เลยครับยังไม่ได้ลงเกียร์5เลยครับ หาเกียร์5ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบเบรกใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเบรกแรงๆล้อหลังซ้ายมันจะล็อกก่อนครับอันตรายก็ไปลองตั้งลองทำกันดูนะครับเผื่อใครได้ไป รถขับดีเลยละครับคันนี้ คลาสสิกเดิมๆนะครับ เอกลักษณ์ NISSAN SUNNY B11 อยู่เกือบครบทุกจุดนะครับ ล้อกระทะ ครับ สีสัน ไม่มีอะไรที่แปลงมาเลยครับผม ก็ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เข้าที่ Facebook ไอ้ผลัตรถผุก็ได้นะครับผม มาลองขับก่อนครับผม ถูกใจค่อยซื้อค่อยมัดจำนะครับ รถเก่าซื้อขายตามสภาพนะครับไม่ใช่รถปั้นนะครับ ก็ซื้อไปก็เก็บงานบ้างนิดหน่อยนะครับ อยากรู้ตรงไหนถามมาเลยครับ ผมรู้ผมก็บอกตรงๆทุกจุดนะครับไม่มีโกหก ซื้อขายกันก็ซื้อกันไปก็เป็นมิตรกันต่อนะครับไม่ใช่ซื้อขายกันไปแล้วก็ไม่ถูกกันไปอย่างนั้นไม่เอานะครับ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะครับ เกียร์ 5 ไม่หลุด เกียร์ถอยหลังใช้ได้นะครับ ปกติเข้าได้ปกติทุกเกียร์นะครับ รถรุ่นนี้เป็นเครื่อง 1,300นะครับ ตัวประหยัดน้ำมันมากนะครับคันนี้ เอาไม่ใช่คันนี้หมายถึงรุ่นนี้นะครับ ส่วนแต่ละคันจะประหยัดน้ำมันเท่ากันไหมก็นี้ต้องไปอยู่ที่การปรับจูนนะครับ ความสมบูรณ์ของเครื่อง ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ชมคร่าวๆประมาณนี้ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม NISSAN SUNNY B11 นะครับ ถ้าใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ เพิ่มเพื่อนผมไว้ก็ได้ครับผมหรือติดตามผมไว้ก็ได้ มีมาเรื่อยๆครับผม NISSAN SUNNY B11 ผมว่าก็เอาไปใช้งานหน่อยก็ เอาไปเก็บงานหน่อยก็ใช้งานได้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับคันนี้ผมยังชอบเลย แต่หลายคันเก็บไว้ทุกคันก็ไม่ไหวนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับผม